สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับ เอ คลิปนี้เราพามาดู การถอดฝาท้ายสิบล้อครับ
โอ้แต่พวกอ่ะมันก็โล่งเสียง
วันนี้ใช้เจ้าสมิตโม
เอาไม้ลงตั้งโลนะ
สองหนึ่งศูนย์ครับ เป็นรุ่นห้านะครับ จะถอด ท้ายนะครับ ถอดท้ายไปคนไม้ ส่วนเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เนี่ยก็พรุ่งนี้ก็จะได้ วิ่งออกงานครับขึ้นเทรลเลอร์รอแล้ว ส่วนหกล้อก็ น่าจะซ่อมกระบอกดำอยู่ครับ พรุ่งนี้ก็จะได้วิ่งงาน เดี๋ยวจะเอาโซ่คล้องแล้วก็ใช้ไมโคร ดึงลงครับ อ่ะ ยกดำก่อน ส่วนเจ้าโม่เล็กเราก็นู่นนะครับยังจอดอยู่วัด ท้ายไอ้รถเสียนุ่มก็เอาท้ายออกเหมือนกันนะครับนี่ เอาคล้องแล้วครับ ต้องถอดสลักออกก่อนครับ โอ้ยสงสัย สนิมกินละ อืม อ่า โอ้ โอ้สงสัยสนิมกิน หกล้อมันให้วิ่งงานเลยครับโอ้ยซ่อม ดำยังไม่เสร็จเลยครับก็บอกดำครับ เอา หลุดแล้ว โอ้หนักนะครับพี่น้องเอ้ย ถึงไม่นั่นแหละ ช่วยช่วยช่วย อืม แบกมากอ่ะ เสีย เอามากอ่ะ เอา แบกมานี่แม่มันสิเกะกะ
ใส่หกโหลด
ฮะ
เอาใส่หกโหลด
อย่าว่า บ่ให้เสียไปแบกมาเบิ่ง
บ่ ผมอยู่เทิงไมโครแล้ว
ฮะ เสีย ไปแบกมามันเกะกะเขาทำงานอย่าว่าเถอะนั่นเด้หัวหน้าก็ดึงสู่หลากมาเลย มันบ่หนักดอก เอ๊ะ เอาคือถอดกระบะสามมิตรออกนี่ อย่าว่า
นี่ไปคนถอยยังไงใส่อยู่นี่ล่ะ
เบิ่งเบิ่ง นี่ มี คนมาถามอีกแล้วว่าเสียหนุ่มมีแฟนยังเขาวะ
ไอ้
โอ้โหแล้ว ตอบแม่
โสดโสด
ฮะ
โสด
ให้เต็มแม่บอกให้มันเต็มปากเต็มคำแน่เว้ย
เองเดงมีแฟนยัง
เอาเอาคนโสด
เนี่ย
อย่าว่า ก็ได้ข่าวว่า บ่แม่นว่ามีแฟนหรอบ่เขาว่า
ไปไป
เอ้ามันก็ต้องมีแหละเนาะ จักโสดหรือบ่โสดเด้อพี่น้อง แต่บางครั้งก็เห็นไปกับ สาวๆเหมือนกันนะ อู้ไปไหนนี่ เอา
ถอยมาหนีบ่
อย่าว่า
โอ้โหเราเลย แต่ว่าท้ายสามมิตรทำไปจมดินไปอยู่
เออนี่โอ้เฮ็ดไอ้มันอันนั้นแน่
เดี๋ยวยี่ห้อสามมิตรเลยแบบ
<laughs> ไอ้ดับใช่มันไปใส่
รถมันพัง มันเห็นเงินทางอาดอยู่มอไซค์
รถไหน
ขับในเมืองรถสูบแตก
ไม่เห็นหยังรถ ใหม่ๆอยู่
รถสูบแตกขับในเมือง
ขับรถจะไหนวะ
ว่าแต่เครื่องลูกซีเขาก็แรกแรกแรกเลย
<laughs> เนี่ย บรรยากาศอยู่ในอู่ครับ
ไหน
เออ
ฮะ ไปด้วยนะ ไปไปยังไหน ไปยังไหน ไปยังไหน
อย่าว่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ